หมอพยายามเต็ม ที่แล้วนะเว้ย
One friendly operator remaining.
หมอพยายามเต็มที่แล้วนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Op 4, last operator
เอ้ย
เฮ้ย
standing.
เฮ้ยไอแทบบ่อยากเชื่อสายตาว่าภาพจงอาที่เป็นความจริง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยครั้งนี้เขาจะเก็บชื่อไว้ให้หมดเลยเหรอ ดมตดดมตดรัวๆ
เมาแก๊ส
แก๊สคนกันเองคนกันเอง
เราต้อง support ให้เพื่อนเฮ้ยเราต้องช่วยเพื่อนดิ ช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อน
จะช่วยยังไงล่ะไอ้สัตว์แม่งพังกล้องเกือบหมดแล้ว
เฮ้ยยังเหลือกล้องอยู่ยังได้อยู่เรายังพอ support เขาได้อยู่ในระดับหนึ่งนะ อย่างน้อยถ้าเกิดศัตรูอยู่ชั้นบนเราก็ยังพอมองเห็นอยู่นะ
ใช่ แต่ชั้นล่างเราไม่เห็นเลย ยกเว้นกล้องตัวหนึ่งที่ผมติดไว้ตรงเนี้ย
นั่นแหละประเด็น เพราะเราคือมืออาชีพยังไง
เรียบร้อย
Op 4 eliminated.
นี่เป็นไง
Mission successful.
บอกแล้วมืออาชีพใช้เอโร่ไง
เอ้ยเอ้ยรู้หรือเปล่าว่า ป้องเรานายรู้หรือเปล่าว่า ตั้งแต่จากเมื่อกี้เนี่ยตอนที่นะนายบอกตอนที่เราตายอ่ะ
ว่า
เราอัดคลิปไว้อยู่
อ่า อัดคลิปเหรอคลิปอะไรคลิปโป้ป่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า อัดคลิปไอ้คลิปที่พวกคุณดูมันอยู่ทุกวันนี่แหละไอ้คลิปนี่แหละ
คลิปอะไรอะคลิปอะไร
มันจะเล่น
หรือแบบเหลามีไรจูจู
อยากเล่นหมอนะ
ก็เล่นดิเล่นเลยใครห้าม
เตรียมตัวได้เลย
จะเจอมืออาชีพใช้เอโร่แน่ เฮ้ยเอาจริงดิไม่มีใครกันนี่หรอวะไม่มีใครเอาตัวกันตรง ไอ้นี่เหรอลงจากรถเหรอ จริงดิ ตายเลยนะ
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอ้โห
ติดเหล็กก่อนเลยอันดับแรกแต่ผมไม่ติดอ่ะเพราะผมหลอน
ติดเหล็กตรงไหนล่ะ
ตรงลงจากรถไงประตูลงจากรถอ่ะ
Wall is reinforced!
ตรงเจ็ตสกีอ่ะนั่นแหละ
มากูติดให้กูติดให้กูช่วยกูช่วย
ส่วนเราก็จะเป็นบุคลากรดีเด่น ในมุมสูง
โอ้ <laughs> ตรงนี้เห็นเยอะวะ
10 seconds.
กันแล้วนะ
แอบแอบ
Down to 5 seconds.
กันประตูเราจะลดแล้วนะ
ดีดีดีทำดีมาก
Op 4 has located a bomb.
เดี๋ยวผมกันได้
Be ready for assault.
ไอ้เหี้ยโดรนโดรนโด รนโดรนโดรนอยู่แถวนี้โดรนโดรน
Op 4 has located a bomb.
โดรนโด
Be ready for hostile action.
รนนี่โดรนนี่
จะโดนก่อน
Op 4 found a bomb. You must defend it.
จะโดนก่อน ไม่มืออาชีพ
เดี๋ยววาง barricade เขียนตรงนี้กัน
เฮ้ยไม่เจอจริงดิ เฮ้ยมันเจอแล้ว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 
อือ อือ
นี่ไง
ฮึบ อือ
ระวังทางแก๊สนะทาง smoke อะ smoke เยอะ
สโมกมันโดนพวกเดียวกันได้ปะ
ได้นะเรียบร้อยเพื่อนโดนตัดไปแล้ว ไม่ทันแล้ว
โดนบัง
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้ my god ไอสัตว์แม่งฆ่ากูฆ่าศัตรูต่อหน้ากูเลยฆ่าเพื่อนต่อหน้ากูเลย
ทำใจ
มาไอสัตว์กูแอบใต้โต๊ะไอ้เหี้ยกูแอบใต้โต๊ะ
มีตรงหน้าต่าง ช็อต มีคนเข้ามันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
อุ้ยมันมีคนปาแฟด เอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนฟันตาย
Friendly, last operator standing.
มันสายกันอะไรเนี่ย
เอาเรียบร้อย
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ไม่ work
โอ้ยเหี้ยแม่งมีฟิว ไม่มีฟอสอะไอตัวบูทอะ
ฟอสไหนอะฟิก้าต่างหากล่ะ
ฟินก้าใช่ฟินก้า
ฟอสที่ไหนฟอสมันฝั่งป้องกันไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเราอยู่ทีมต่อสู้เหรอเนี่ยเอา
ใช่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  สงสัยแล้วเราเล่นแบบจริงจังนั่นแหละ จัดไปแคปิตอล
โล ไอ้สัตว์กลัวจริงแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วสัตว์โลนี่แหละ
แคปิตอล
อ่ะกูหยิบระเบิดด้วย
สักพักโดนยิงหัวแตก แคปิตอล
หัวลีโอมังกรมาแม่
ไลออนต่างหากล่ะ
มันก็เหมือนแมวนะ ไลออนอ่ะเหมือนแมวนะ
ไม่เหมือนไลออนเป็น
We need to locate a bomb.
สิงโตต่างหากถึงไม่จะเป็นเผ่าเด็กเผ่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันเหรอ
แมว ใช่
เฮ้ยไม่ใช่สายพันธุ์ดิเขาเรียกว่าสปีชีส์
สิงโตคือพันธุ์
Drone has located a bomb.
หลุดของแมวไง
เจอละ เจอละ
เจอไวชิบหายเลย
ไม่เอาไม่เอา
Be advised your drone has located a bomb.
แค่เดียว เฮ้ยทำอะไรกันอะวัยรุ่น
ทำรายการอะวัยรุ่น
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแจกเกาะมีคนแจกเกาะแต่ไม่แจกอะเกาะคืออะไรอะ แจกปะ ก็ไม่แจก
โอ้
มันไม่แจก
ย ไอ้เหี้ยวิ่งตัด
10 seconds before insertion.
หน้าคนเลยเหี้ย
5 seconds to go.
อะไรกันวัยรุ่น โดนกัดยิงขนาดนั้นเชียว
Proceed to bomb's location and defuse it.
ไป ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยมีคนออกนอกพื้นที่
ไม่สนไม่สน
เอาเยี่ยมหมอ โลมาแล้ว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 โลเฮ้ยเขาแจกของ อ๋อน่ารักว่ะหยิบของแป๊บ
คนแจกโล่ ไม่นะ ได้เวลายิงเธอได้ยังยิงเธอไหมละยิงเธอยิงเธอไหมละยิงเธอไหมยิงเธอไหม
<laughs> หยิบของ <laughs> หยิบของ โล่ไอ้อะไรกูเล่นโล่อ่ะมึง อะไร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 โอ้ร้อนร้อนร้อนนะร้อนนะร้อนนะ ถอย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 
อู้
เจ็ด
หัวแตก
กูมี gadget ไอ้สัตว์กูมี gadget
ทำไมกูตายอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยระวังตายนะระวังตายนะ
โล จ้าเอ๋
เอาไม่เก็บโล่แล้วยิงมันนะ เอาโล่ไปกระแทกมันดิเอาโล่ไปกระแทกมันโล่กระแทกมันกระแทกกระแทกหลังอะ
อยู่ไหนแล้ว ไม่เห็นนะ
มันไงไม่เห็นมันไม่เห็นจริง
มันไม่เห็นเหรอไอ้
Is no longer in your possession.
ไอ้สัตว์แม่งเห็นนี่หว่า
Down to one friendly.
ไอ้สัตว์
อะไรวะก่อน
ไหนมันบอกว่าไม่เห็นน่ะเมื่อกี้
ก็ตอนแรกมันก็ไม่เห็นนะแต่พอมันเห็นเท่านั้นแหละมันเห็นเลย
Op 4 eliminated all friendlies.
เหี้ย
มันไม่เจ๋งเลยก่อนไม่เจ๋งเลย
เอาอยู่ดีๆก็ยิงไอ้สัตว์นึกว่าเป็นมิตร แม่งเอาของมาล่อนี่เอง
พวกเราต้องมีความสัมพันธ์ทำไมติดมิตรไมตรีต่อกันนะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูล้างทายวะตายทุกรอบอะ <laughs> แอซิดได้แค่รอบเดียวอะ
ก่อนต้องมีความสัมพันธ์ทำไมติดมิตรไมตรีต่อกัน
อยากเล่นไมน์คราฟอ่ะ
เออ ไม่มีตังค์แล้วสิท่า
ไม่มีตังค์อ่ะ
ทำใจ และก้าวต่อไป ประเทศไทยต้องชนะครับ
โอ้
ได้ยินเสียงอะไรปะ
ดีเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินจริงดิ
ไอ้เหี้ย มันไปไหนวะน่ะแมตช์แข่งเร็ว
ไม่คัมเวิล ไม่คัมเวิล
เฮ้ยเดี๋ยวรอกูก่อน
ฮะรอแล้ววะ
กูยังไม่ได้อยู่กับมึง
เอาแล้วก่อน เอาแล้วก่อนออกมาก่อนโอ้โหแย่ว่ะก่อนแย่ว่ะก่อนโอ้ไม่เจ๋งเลยก่อนแต่ไม่เจ๋งเลยได้ก่อนนะ
เฮ้ยขอโทษ
กดออกห้องทำไมอ่ะ
ขอโทษมันชินชา
อะไรกันนี่วัยรุ่นเสพยาออกมานี่ กดดิกดสิ
โอเคกดค้นหานะ
ไม่กดอ่ะ
กดแล้ว
มันไม่กดอ่ะคนไม่เถียงเลย
กดแล้ว ฝั่งป้องกันกูเล่นเป็นหมออย่างเดียวอะ
เฮ้ยเราต้องเล่นเป็นนายกดีวะ
เดี๋ยวคราวนี้กูเล่นเป็นมิวบ้าง
ต้องเล่นเป็นนายกเดียว
เลคาสิ <laughs> กูจะเข้าตารางไว้เนี่ยวันเนี้ย
<laughs> เราเล่นเป็นนายกเลย <laughs>
โอ้ย
เป็นนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวจะเข้าคุกก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีอีกอะ
เฮ้ย เฮ้ยครับแป้ง แป้งอร่อยดีแป้งโกกีแป้งทอดกรอบ
ตัวไหนนะที่มีไอ้ นั่นน่ะ <coughs> ป้อมฮิวป้อมปืนยิงฮิว
มีอะไรอยู่ เออจำชื่อไม่ได้อะ วันนี้ตัวมันใหม่เกินไม่ค่อยได้เรียก
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งบุกหรือฝั่ง defense
มันเป็นฝั่งป้องกัน defense ดิ patch ที่แล้วฝั่งบุกมันมีมาแล้วไงก็เนี่ย patch นี่แหละ ฝั่งบุกมาแล้วเลาะแมตต่อไป patch ต่อไปก็ฝั่งป้องกันมาดิ เหมือนกันอะ patch ก่อนหน้านี้เป็น
โจมตี
patch ก่อนหน้าอลูนีคืออะไรซี patch ของซีโร่เข้ามาไง ก็ฝั่งบุก จะว่าไปแล้วยังไม่เล่นซีโร่เล่นซีโร่ไหนเดี๋ยว ให้เรียกผมว่าปู่
คอนผมมีพลัง <laughs> คอนผมมีพลัง
เฮ้ย
คอนกูมีพลังนะบอกก่อนนะ
รู้จักปู่เปล่าปู่ เฮ้ยลำกล้องต่อยาวเหรอ ไม่เร็วนี่
ใช่ช็อตกันไงช็อตช่วงนี้ช็อตไม่มีให้ยืมเลย
ต้องเจอ F 2000แบบต่อยาว วัยรุ่น F 2000รู้จักบอกก่อนวัย
เออกูมีคำถามเวลาเอาค้อนตีโล่มันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็โลก็หงายอ่ะ
Need to use your drone to locate a bomb.
แค่หงายเปิดช่องนะ ไม่มี ไม่มี
บอแบะ
ไม่มี เจอไหมเจอไหม
เออไม่เจอไม่เจอไม่เจอชั้นสองไหม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วใต้ดิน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 
ช่องใต้ดินใช่ไหม
ชิบหายแล้วโมซี่
<laughs> บูซี่อีกแล้วเหรอ
ใช่
Fuck you บูซี่จริงๆอะ
โจรยึดไปแล้ว
10 seconds.
นั่นน่ะ เห็นโนนี่ยืน
Your drone has found a bomb.
นิ่งๆอย่างนั้นแหละนั่นแหละของฉันเองอะ
หวัดดี
5 seconds to go.
ใครก็ไม่รู้มากับโคตรแย่
You
<laughs>
เลย
found a bomb. Make your way to its location and
โคตร แย่เลยใครไม่รู้มากับผมยัดมาแล้ว
ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่าไม่อยากโดนยึด
มีกล้องนะ แถวนี้มีกล้องนะระวังนะ ตายนะตายนะ
ไม่อยากโดนยึดอ่ะ
พังดิพังดิตรงนี้เนี่ย เจาะเข้าไปเลยเงี้ย
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยคนมีค้อนอ่ะเปิดดิคนมีค้อนอ่ะเปิด
เปิดก่อนได้เปรียบ
นั่นแหละ เข้าไปดิเอ้ยข้างบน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 
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยบนหัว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 
แป๊บหนึ่ง จี้สุดหายไปแล้ว อ้าวแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ
แม่งอยู่ด้านล่างกันหมดแล้วอะ
ก่อนไปกับเพื่อนก็ได้นะเดี๋ยวเราโซโล่เดี่ยวเองโซโล่ไปตาย
What the fuck จริงอะ ไปเหี้ย
Defuser is no longer in your possession.
ตกใจหมดเลยนะเฮ้ ย ไม่ได้อะไรสะพายกูอย่างงี้
วายวายว่ะ
ไอ้สัตว์กูเห็นมึงนะกูเห็นมึงนะ บูมบูมบูไอ้ป้องป้องป้องมองบนหัวมองบนหัวมองบนหัว มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งบนหัวมึงอะตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ย ไม่เห็นกำลังโฟกัสจริงกับแบนดิตอยู่
นี่ไงตัวนี้ไง
One friendly operator remaining.
ว่าแต่ยิงได้ไหมโดรนของบูมอะ
ดูเขานะแอน ยิงได้หมดอะอยากยิงก็ยิง
เออกูยิงไม่ได้อะ
เฮ้ย ของใครนะฮะ
We have been eliminated.
ของป้องอะของป้องอะยิงได้ไหม
ยิงได้ดิ
กูอะใช้ได้ไหม
ก็มันไม่มันใช้ไม่ได้มันอ๋อหมายถึงเลเซอร์นะมันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่งั้นบอกได้คำเดียวว่าไอตัวนั้นน่ะโคตรโกงเลยนะเว้ย คนมันใช้อันเดียวกันอะ ของไอตัวโลไอเนี่ยกล้องเลเซอร์อะจิ้ว ไม่ไหวว่ะ
คิดว่าตัวไหนง่ายสุด
รู้สึกเล่นแล้วแม่งมึง
โดกิโดกิไลเบอรี่ครับเหรอ
ตัวไหนก็ได้
กระสุนแบบ
ได้หมดอะ
ยิบฟ้ายังโดนได้
อยากรู้ไหมตัวไหนเล่นง่ายสุด อยากรู้ไหมตัวไหนเล่นง่ายสุด รีคูดยังไงล่ะ
<laughs> ลีคูดเหรอ บูมช่วงนี้เป็นเอ้ยป้องช่วงนี้เป็นแผลร้อนในว่ะ
ไก่ร้อนใน ร้อนใน ทำไม ไม่ใช้แซมปักล่ะ
We need to locate a bomb.
คุณต้องสำรวจระเบิด ได้เลยครับ
ผมไม่รู้ผมโดนโลมเก็บแน่นอนเฮ้ยเจอแล้ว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 อ่ะ
Drone has located a bomb.
ไวชิบหาย
มดซี่มดซี่ไม่ให้หรอกไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้
ไอ้สัตว์มดตี้ก็เหรอ
จับจับหัวไม่ให้เรียบร้อยจบแล้ว <laughs> จบแล้ว โดนจับ
Your drone has found a bomb.
โดนจับไปเลย
เฮ้ย
มีวิจิว
อุ้ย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  ไอ้คนที่สองคือตัวอะไร
แล้วมีตัวลมกี่ตัวเนี่ย
10 seconds to insertion.
เฮ้ยแมงมุมปิง ปิง
5 seconds to insertion.
ปิงมาก็เจอแล้วจะปิงทำไม
ปิงดิวะไอ้สัตว์มึงปิงสิ
save hashtag save โดรน
Proceed to bomb's location and defuse it.
กอนถืออะไรวะกอนถือเฮ้ยเชี่ยโดนแม่ง
ไอ้เหี้ยไปหาอะไรวะไอ้สัตว์ยิงแม่นชิบหาย หมอเหี้ยอะไรยิงแม่นขนาดนั้นวะ
ไม่ได้แม่มันลู ดไง รู้จักสปาพีคปะล่ะเฮ้ยหัวผมมาดิ
อุ้ยสายลมไนโต้ว่ะ
ไอ้ตู่ ไม่เปรียบอ่ะทำไมกรตายได้ไงก่อนเป็นอะไรตายอ่ะ
ไอสัตว์กูโดนสปาวพีไง
ไม่เปรียบอ่ะ ดวงไม่ดีเลยเออ
ดวงไม่ดี <laughs> โอ้ยว่ามึงยิงแม่นขนาดนั้นไอ้เหี้ยนั่น
ดวงไม่ดีเลยนะก่อนนะ ก่อนในช่วงเราจะตาย
หันข้างเพื่อนหันข้าง
The defuser is no longer in your possession.
เฮ้ยได้ยินเสียงนะ
ใต้ตีนใต้ตีนยิงยิง
ไปเปิดก่อนเลยแก๊สเรารู้ว่าทำได้เพื่อนเออ
ใต้ตีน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  เอ้ยใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนหนึ่งตัวใต้ตีนหนึ่งตัว
เก็บกัน
ขึ้นขึ้นขึ้นออกขึ้นออก ไอ้หมอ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 ไอ้หมอ
โอ้โห
Down to one friendly.
มอสซี่ โมอสซี่ โมอสซี่มาสองรอบแล้วเนี่ย อะไรนี้
ไอ้เหี้ยหลัง ออกมาสี่ละ
เรียบร้อ
All friendlies have been eliminated.
ย ทำไมมอสซี่ยิงคมจังครับเพื่อน
อุ้ยมอสซี่เก่ง
ๆลมคมจัง
หมอไม่เก่งจังวะไอ้สัตว์หมอไม่ทำไมหมอฝั่งนู้นเนี่ยเก่งจังวะ
แล้วทำไมหมอฝั่งเราไม่เก่งมันฝั่งนู้นเลย
ก็กูเล่นไม่เก่งอ่ะ
เล่นตัวอื่นสิ
ไอ้สัตว์มันมีคนแย่งตัวกูไปนะ นี่ต้องเล่นนี่แล้ว <laughs> ต้องเล่นนี้แล้ว
จุกรูจุกรูจักรจุกรู
12 เกต
จักรก่อน ขอจากจุกรู
shotgun 12 เกตมึงรู้จักป่ะ
ไม่รู้จัก ไม่เอา
C4 บวกกับกล้องอ่ะ
โลนเนี่ย perfect ไอแทบบ่อยากเชื่อสายตา
Secure the area. Keep the bombs protected.
shotgun นี่เป็น shotgun 12 เกต
มี24เกตป่ะ
สเลมสองไง
เลยก็มีชีวิต
Deploying welcome mat.
แปะอะไรเนี่ย
แปะกล้อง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 
New feed active.
แปะกล้อง
10 seconds remaining.
เดี๋ยวไม่เจาะ หน่อยเหรอวะ นะ
ตัวนี้สายอะไรอ่ะสายลมหรือสายอะไร
5 seconds left. Bomb location secure.
โอเคน่าจะผ่านได้
Ready for company.
กูพยายามก้มผ่านอยู่เนี่ย โอเคคานได้ละ
Camera feed up and running.
Op 4 located a bomb. Protect it.
เฮ้ยมีมา หายแล้ว
Op 4 found a bomb. You must defend it.
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยเฮียตรงนี้แม่งมุมสูงมาก อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้อ้า
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้จุด มุมดีมากเลยอะ
One friendly remaining.
ยับยับแม่ยับ ยับ
เรียบร้อย
All friendlies were eliminated.
ไอ้สัตว์กูเห็นนะมันมี ตัวหนึ่งตัวล่องหนกล้องอ่ะ
Mission failure.
ไม่ทันแล้วรู้จักเราเดินไปโผล่จ้าเอก็ตายเลย
ไอ้อย่างราบคาบเลยอะ
ไอแถบก็ยากเชื่อสายตา
ทำไมมัน เดี๋ยว กดแท็บดูกดแท็บดูมันมีคนชื่อเดียวกันสองคน
ทำไม ดับเบิลไง รู้จักอ๋อด็อกเทลแกงเกอร์ดักด็อกเทลแกงเกอร์
คล้ายๆกันอะ ดูดิ
อีวิลแฮมกับอีวิลแม็กไง
เอียง ผมพออ่ะเหนื่อยมากตอนนี้เหนื่อยมาก จบคลิปเพียงเท่านี้นะ
เฮ้ยจบคลิปแล้วอะไรไม่เจ๋งเลย
เอาละขอบคุณ
ไม่เจ๋งเลยไม่เจ๋งไม่เจ๋งแล้วก็นิด
<laughs> เอาละขอบคุณสำหรับการรับชมถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่
ไม่ ต้องไม่ขอบคุณอะไรทั้งนั้นไม่ขอบคุณอะไรทั้งนั้น
Adios.